มาทุกคน มื้อนี้เข้าครัวกับพี่ช่าง เสนออาหารเมนูพื้นบ้าน ตำส้มตำครับผม ตำอยู่พื้นบ้านเท่านี้แหละ นี่อาหารพื้นบ้าน 100% มา ใส่กระเทียมลงไป พริกลงไป พริกลงไป ผงนัวนิดหน่อย นี่ อีกนิดนึง เอา แซ่บ มื้อนี้ วันนี้เมนูตำแบบตำตามใจครับผม ตำตามใจ ตามใจพี่ช่าง แล้วแต่พี่ช่างอยากจะกินแบบไหนก็ตำแบบตามใจพี่ช่าง พอ ใส่น้ำตาลนิดหน่อย น้ำตาลปี๊บ ก็ใส่น้ำตาลปี๊บแล้วครับผม ขยี้ให้น้ำตาลมันละลายจักหน่อย ใส่น้ำปลาร้าลงไป อีกนิดนึง จะได้นัวๆ น้ำปลา
ทำอะไรครับพี่ช่าง
ใส่มะนาวครับผม อีกหน่อย ใส่เปลือกลงไปด้วยเลย ใส่เส้นมะละกอลงไปครับผม ตำตามใจ สูตรพี่ช่างเข้าครัว เขือเทศครับ แซ่บก็แซ่บบ่แซ่บก็ว่าบ่แซ่บเอ้ยบ่แซ่บก็ว่าแซ่บ กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกิน นี่ครับผม
วัตถุดิบหลัก
หมูยออุบล 100% หมึกลวก กุ้งสด ของแท้ เอามือไปเลย ลุย อาหารพื้นบ้านตำกับพื้น นี่ครับผม เครื่องเคียงเรามีข้าวโพดเม็ดมาเกษตรบ้านเฮา ใบผักชีฝรั่งของแท้ โอ้ย ครกมันหน่อยไรพี่น้องเอ้ย คนเราอย่างเดียวพอละ มา ลุย กินได้ก็กิน กินไม่ได้ก็ต้องกิน
แล้ว ไม่ได้
มาชิมจักหน่อยเนี่ย แซ่บ สุดยอด นัว กินได้ก็กิน กินบ่ได้ก็ต้องกิน ตำตามใจ พี่ช่างเข้าครัว ไปครับผม กินข้าวด้วยกันครับผมส้มตำตำตามใจครับวันนี้ ของแท้